ป๊าดเฮ็ดแนวกินเป็นปานนั้นติ
ที่สุดค่ะ
ป๊าดมื้อนี้เมนูหยังคะ
มื้อนี้หลายเมนูค่ะกันผู้ใดได้เป็น ลูกเป็นผัวนี่โอ้ยเอาผู้ใดได้ลูกเป็นเมียนี่
เอา
บ่ต้องห่วง
สรุป ที่สรุปสิเอาเมียหรือสิเอาผัว
ได้ทั้งสองค่ะ
ไว้
หลังๆมานี่เบื่อแล้ว
เออ อ่า ชื่อของเพิ่นได้ล่ะเมนูอะไรนะเนี่ย
วันนี้ก็คือเราก็ทอดหมูแบบว่าแบบสูตรโบราณนะคะ
อ๋อ
แบบ บ้านๆแล้วก็กินกับส้มตำนะคะ
โอ้
แล้ว
เลี้ยงด้วยตำบักหุ่ง
ก็จะผัด ผักน้ำมันหอย
ป๊าด
แล้วก็ทอดไข่ แล้วก็จะมีน้ำพริกกะปินี่
อู้
นี่
เพิ่นก็คือได้ครัวดีแท้น้อมายามบ้านเพิ่นแหม
เลยแล้วสูตรเฮาก็คือเฮาสิบ่ มาใส่น้ำตาลนะคะ แต่ว่าเฮาสิมาใส่ที่หลังนะคะ เพื่อตัดเค็มนิดนิด
อ๋อ อ๋อ
นี่ค่ะเพื่อมันสิบ่ได้หมูก็สิบ่ได้ใหม่นะคะ
อ๋อ
แล้วก็เอากระเทียมลงทอดนะคะโรยหน้าก็พร้อม
โอ๊ยแค่คิดเฉยๆก็น่าอร่อยแล้วเนี่ย
เข้ามาถ่ายได้นะคะพี่วี
ย้านน้ำมันกระเด็นใส่
ไม่เด่นค่ะ เพราะว่า มันเริ่มอยู่ตัวแล้วค่ะมาเลย
โอ
ครัว้เราไม่มีกระเด็นค่ะ เราใช้โคยลือคิง
โอ้โหเฮ้ย โฮลีคิง
เราใช้ โคยลีคิงค่ะ
เออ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 
ของเขามันเป็น อะไรนะเคียรีคิง แต่ของเราเป็นรุ่นโคยลีคิงนะคะ สั่งตรงมาจากฮ่องกงนะคะ
ติ
ใช่ โอ้
อ๋อ
ปิดประตูหน่อยนะคะ ดาราทนกลิ่นไม่ได้
อืม คนหิวบ่ไหวแล้ว